สบายดีทุกคน สบายดียามแลง มื้อนี้เฮา สิไปใส่หมองเนาะ หมองขาด <laughs> หมองขาดตั้งแต่ใส่กระปูมาก่อนนะ ใส่ปลาบังเอิญมันถือกระปูถือกระถือลายอะไรจนเอาออกจนมาจากได้กระปูหน้า จนได้ จนได้ซีกหมองออกจากหน่อยนะ เดี๋ยวหน่อยกับบ่น้อยไปหลายหลายเติบเลยซีดมอง เดี๋ยวมองเลย นี่เนาะมองเนาะ มองไหม ทางยุงทางคาดกระลาย นี่เนาะ มองเอา มันกำลังไป มันเข้าหน้ายามแรง ธรรมชาติยามแรง ตอนเสียงนี้ฝนกะ พักแล้วเนาะเพราะมันกะบ่ได้ตกดุ หมดฤดูฝนได้พักผ่อน ส่งยามให้ยามนา หากิน หากินปูกินปลากินสัตว์ป่าตาม ดง บรรยากาศยามแลงดีเย็นสบาย อืม เห็นปะ ทุ่งนา เออ ยอดวิวยามแลงงามกันนะ เป็นข้าวหายได้สิพาไปเบิ่งนะ ข้าวหาย นี่ เขียวทุ่มกะ อันนั้นเป็นเป็นมักน้อย คล้ายกันกับกับมักบวบ มันต้นน้อยนึง มันต้นผสม นี่เป็นข้าวหายเนาะ อันนี้นะบรรยากาศบ้านเฮา ลมพัดเย็นตี เมื่อยามบ่ได้เข้า ป่าเข้าดงเฮาก็อาศัย ลงน้ำ เพราะว่า ขาดน้ำกับบ่ได้เนาะมันต้องอาศัยปูอาศัยปลาไปนำเหมือนนั้นเฮาที่อาศัยต้องเข้าดง หากินตามดงตามป่ามันก็ มือใดมือบ่มันก็บ่ไหวทั้งมวลเด้ มันก็ ต้องอาศัยตาม หาตามหน้านี่นะ บ่ได้เฮ็ด นี่เนาะ ป่ากำลังบอน ป่ากำลังบอนพี่น้อง สิลองใส่ลองเบิ่ง เอาหมกนี้ล่ะหมก หมกเก่านี่แหละ ปีงกระลายเด้ ปลายังบอนอยู่ ที่ลองใส่ลองเบิ่งเนาะ อ้าว หมานอยู่พอดีลงก่อนบัน โอ้น้ำหอนเด้อแดดเด้อ สาวมองไปเทื่อละน้อย มองมองขาดลายขนาด โอ้ยหอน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  อืม ก็อันนี้ เห็นบอกกี้นี้ ใส่ไปใส่มา อันนั้นถือปลาได้ปลาผมสองตัวขากลับมา นี่นี่นี่ หมานแล้วนี่ บัด มือเช้ายังมายามเหมือนกันเนาะมาลองเบิ่งมันสิหมานหรือบ่ สำบายดี ตอนเช้า กำลังย่างออกไป อย่ามองนะเนาะ ลองเลี้ยวใส่มือวาดนี้ มันสิชื่อหรือบ่มื้อนี้นะมันสิหมานหรือบ่ เฮาออกมาเบิ่งนำกันเนาะ เบิ่งข้างหลังนี่ ฟ้าครึ้มมืดครึ้ม บรรยากาศยามเช้า ตามสายภูสังแห่ งาม บรรยากาศได้ดีขนาด อยู่ก็สวยงามมากตอนเช้า ตอนนี้เรามาหอดมองกันแล้วน้อง ไปเบิ่งนำกันเลย โศกมานสำเร็จไหม ได้ก็ถือว่ามานบ่ได้ก็ถือว่าช่วย เพราะว่ามองมองมันขาดมันแล้วมอง มองจม ถึงให้อยู่บ่ สิมานให้อยู่บ่วะ เอาลองไปปลดอยู่ปากนั้นลองเบิ่งเนาะ มาเนาะมื้อนี้เนาะ โบ โบมานบ่ได้เด้อมื้อนี้เด้อ ได้แรงว่านหนึ่งสองโต ได้มื้อนี้ตัวเดียว ได้ปลาผีเต็ม ปลาขี้สูด หลายแนวเอิญ ปลาโตเดียว นี่แหละวิถีชีวิตการ หาอยู่หากินแถวบ้านเฮาเนาะ มือได้ก็ได้มือบ่ได้แล้วก็บ่ได้ ก็ได้ ไปหาแล้วได้ทุกมื้อทุกมื้อมันเปลี่ยนไปบ่ได้ดอกมันต้องมีมือได้มือบ่ การกินอาหารการกินคู่มื้อนี่มันก็อืดยาก นี่ เพราะว่า มันหลายคนหา เพิ่นหาโตหาบ่แม่นสิว่า ต้องเฮาหาผู้เดียวเฮาหาผู้เดียวมันก็รวยเละแล้วอะเนาะ มันก็ได้กินหลายแหละ ไปโพสเบิ่งก่อนป่าหยังนี่ ฝั่งไทยพี่น้อง ฝั่งนั้นนี่เขาเอิ้นป่าหยัง นี่เนาะ ปลาตัวเดียว นางสีโปด เอา เฮาก็หามาได้เพียงเท่านี้เนาะเพราะว่ามื้อนี้มันบ่ บ่มานปานใด มา หาปูหาปลานี่ก็ พอดีอ่ะ นี่ล้ำคือก่อน ต้มปลา นี่ปลาเนาะ เอาเอามะเขือใส่ ปิดมะเขือใส่ เกลือใส่เกลือใส่ นี่เนาะ ใส่แล้วหมักเผ็ด เอาบ่หลายเด้อ ส่ำกินได้ ประมาณสามหน่วย แล้วก็หัวผักเทียม พวกบัวมีว่า พวกบัวนี่น่าจะเบิดเนาะ ยังอยู่หัวน้อยหนึ่งพอดีเป๊ะ นี่ ใส่เกลือ ใส่นัว น้ำปลาแดก ไปบัดนี้เอาลงไปต้ม อืม ค้างหม้อ โอ้ย หม้อนี่มัน ตัวนี้มันนานฟดปงก่อน โอ้ย นี่ เอาเคียงน้อยนี่ พอดีเป๊ะเลยนี่ มันต้องร้อนไวทันใจรุ่นนี้ เก็บผักก่อน มาฮอดสวนแล้ว จัดลวด ลวด ลวดเข้าไป มีแต่หญ้า นี่สวนของเพชร หญ้าบ่มมาแล้วผักหอมกะอืม ผักก็งามอยู่เด้เสียที่แต่หญ้า หญ้าสร้างมันเถอะ เดี๋ยวมันกะ เบิดไปเองเดี๋ยวเราจัดการ ร้อนเลื่อมมาก อืมหอมดิ ผักหอมห่อหอมปี จึ๊บนี่ ได้แล้ว เอาสิไปเก็บมัน ผักสะแงงหายแล้วบัดนี้เนาะผักสะแงะหายบ่รู้ว่าผักสะแงงหาย มันบ่คือกันเด้กับผักสะแงงหน้ามันคล้ายๆคือต้นผักหอมป้อม อยู่แถวใกล้ๆนี่แหละ โอ้ย ปรับทางเข้ายากหน่อยนึง เข้าผักสะแงงหายก่อน หกจักหน่อยเด้อ นี่ โอ้ยหกพอแล้ว หกพอแล้ว หอมเอามามันก็บ่ยากเราลกเอาต้นสาลี ไปออกไปเอาได้แล้วบัดนี้ จะ หลังจากเอามาแล้วล้างแล้วซอยแล้วเราก็ใส่ผึกใส่หม้อเลยเนาะ จังได ฟดแล้วฟดแล้ว นี่ฟดแล้ว โอ้น้ำพอดีฮ้อนอ่ะผึกเชื่อพอดีเลย คั่วไว้ต่อมะเขือยังบ่ทันสุก ควันกลมกู ถ้าจะโดนสงสัยต้องมาสุกละ ว้าวพอดีเลย พอดีเลยเป๊ะๆเลย หอมกรุ่น ชิมเบิ่งรสชาติก่อนเด้อ หอมหอม โอ้โหหม้อเจาะเลย อ่ะหมดละมานี่ ก่อนอื่นเราต้องใบเอาปลาก่อนเนาะ ใบเอาซีนมันออก ที่มาปนกับมะเขือเลย อืมเยอะเลยช่างมัน เอาเฉพาะโดนมีซีนเนาะ โดนกลางเขาก็ ปลาไว้ นี่โป๊ะ นี่จะน้อยเขาก็ตำได้แล้ว โอเค มานี่ก็เอามะเขือมาใส่ เขือมาใส่ครับพอดียวกยวกเลย บัวหัวกระเทียม หมักพริกอืม พอดีเลย เอากันยั่ว นี่ ให้โยกได้จังนั้นก็ฝึกผักใส่ ตามด้วย ปองข้าวคั่ว อืม เหลวเหลว โจมาบาดนี้ อื้อหือ ไปตะกินลูกไปเอาหน่อไม้ก่อน อาด ปึ๊บปับนี่ พอดีแล้ว อืม อ่ะ ข้าวหอมผ้าป่าหอมด้วยเด้อพี่น้องทั้งหลาย สีเมืองน้ำครับ อือหือ พอดีหมอเจาะเลยมื้อนี้ อืมพอดีหมอเจาะเลย แซ่บแซ่บ มามามากินน้ำกันเด้อ อือหือ นี่หน่อไม้ แซ่บมื้อนี้ อืม สุดยอดเลย ปลาตัวเดียวเฮ็ดให้ ได้หลายรสชาติแล้วก็แซ่บของมัน อืม มะเผ็ด บายครับ อื้อหือ แซ่บเลย อืม หลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ได้พักผ่อนอยู่นะอ่าย้ายงัวย้ายควายตามธรรมชาติบ้านเฮาอีกแล้ว ฮะฝากจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องคลิปหน้ามาต่อกันใหม่ บ๊ายบาย